เชื้อราไมคอไรซ่าคืออะไร ทำไมต้องใช้กับทุเรียน คลิปนี้มีคำตอบครับ พร้อมบอกคุณประโยชน์ ข้อดีข้อเสีย และวิธีการใช้ของไมคอไรซ่านะครับ ก็สวัสดีนะเพื่อนสมาชิกคนปลูกทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตอบข้อสงสัยเพื่อนสมาชิกหลายคนนะที่สอบถามว่าไมคอไรซ่าเชื้อรากระตุ้นรากนะครับตามสโลแกนจริงหรือเปล่านะครับว่าหลายคนนะครับทำไมถึงเอาไมคอไรซ่ามาใส่ในการปลูกต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นพืชทุกชนิดโดยเฉพาะทุเรียนนะครับ ก็ลักษณะนะครับเชื้อราไมคอไรซ่านะครับจะมีลักษณะตามภาพแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเชื้อราสีขาวนะครับที่เกาะบริเวณรากพืชแผ่เป็นฝอยนะครับ จากการที่ผมไปศึกษามานะครับ ประโยชน์ของเชื้อราไมคอไรซ่าก็คือนะครับจะเป็นตัวช่วยนะครับที่เกาะตามรากพืชจะช่วยดูดซึม จะช่วยดูดธาตุอาหาร หรือน้ำต่างๆให้กับต้นพืชที่มันแปรอาศัยอยู่นะครับ ก็คือเชื้อราไมคอไรซ่าจะเหมาะสมกับสภาพบริเวณดินที่ไม่ค่อยมีจุลินทรีย์นะครับหรือดินไม่ค่อยมีความอุดมสมบูรณ์จะเหมาะมากเลยนะครับเชื้อราไมคอไรซ่าเนี่ยมันจะช่วยหาน้ำหาอะไรมาทำให้นะต้นพืชบางบางบางชนิด โดยเฉพาะเป็นพืชขนาดใหญ่เช่นพวกทุเรียนพวกต้นยางนาอย่างเงี้ยนะครับ จะช่วยให้โตไวและก็ประโยชน์ของไมคอไรซ่าก็คือนะครับสามารถป้องกันกำจัดโรคเชื้อราที่ไม่ดีที่จะเข้ามาในต้นไม้ต้นนั้นด้วยนะครับ ทุเรียนนะครับถ้าใช้ไมคอไรซ่านะครับทุเรียนจะมีระบบรากที่ดีที่แข็งแรงครับต้นทุเรียนในหน้าแล้งเนี่ยจะสามารถหน้าแล้งหรือในสภาพอากาศที่แปรปรวนหนักๆนะครับ จะทำให้ทุเรียนนะครับมีความทนทานต้านทานสูงนะครับเนื่องจากเชื้อราไมคอไรซ่าจะเป็นตัวช่วยนะครับในการที่จะดึงอาหารดึงน้ำต่างๆมานะครับประโยชน์ของเชื้อราไมคอไรซ่าเท่าที่ผมไปศึกษาที่ผมรู้จักนะครับจะมีทั้งหมดหลักๆก็คือสามข้อนะครับก็คือนะครับเร่งรากนะครับก็คือสามารถเร่งรากนี่หรือหาอาหารครับหลายคนเขาก็บอกว่าไมคอไรซ่าเป็นเชื้อราเร่งรากนะก็ใช่นะครับเพราะนะครับมันจะมีลักษณะแผลอ่าเป็นตะข่ายสีขาวๆตามรากพืชครับหลายคนก็คิดว่ามันเป็นเชื้อราที่ไม่ดีนะครับก็เลยหายากำจัดเชื้อรามาฉีดครับแต่หารู้หรือไม่ครับเชื้อราประเภทนี้เป็นเชื้อราดีไมคอไรซ่านะครับมันจะได้จากพวกเห็ดนะเห็ดเห็ดที่กินได้นะพวกเห็ดละโงกเห็ดตับเต่าเห็ดเพาะเห็ดเห็ดเห็ดอะไรอ่ะเห็ดกินได้นะแล้วก็เห็ดที่กินไม่ได้ก็เป็นเชื้อราไมคอไรซ่าเหมือนกันนะครับ ข้อดีที่สองนะครับก็คือช่วยให้พืชทนต่อสภาพอากาศร้อน หรือ แล้งนะครับ ในสภาพอากาศที่ พวก พืชมันเครียดๆอะ พวกแล้งเนี่ย ลักษณะเดียวกันกับที่เราฉีดธาตุซิงค์ให้พืชนั่นแหละครับลักษณะเดียวกันนะครับ ที่สามก็คือนะครับป้องกัน โรคทางรากนะครับก็เหมือนกับที่ผมพูดนะครับเชื้อราไมคอไรซ่าสามารถกำจัดเชื้อราที่ไม่ดีได้ นะครับ เชื้อราไหนที่จะเข้ามาใน รากทุเรียนครับเชื้อราไมคอไรซ่าจะเป็นตัวกำจัดโดยตามธรรมชาตินะครับเชื้อราไมคอไรซ่าจะมันจะมีตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแต่นะครับเนื่องจากนะครับว่า ทำไมถึงไม่ค่อยพบนะครับ ก็เนื่องจากนะทุกวันนี้นะครับการใช้สารเคมีกำจัดพวก เชื้อราหรือการเผาหญ้าหรือการทำลายนาดินการทำลายอินทรีย์วัตถุนะจะทำให้พวกไมคอไรซ่า หายไปนะครับ ไม่อ่าไมคอไรซ่าก็คือเชื้อราที่เป็นเกิดมาเป็นเห็ดที่มันกินได้นั่นแหละครับเอาง่ายๆเลยครับ การใช้ไมคอไรซ่านะครับก็คือง่ายนิดเดียวนะครับหลายคนอาจจะเอามาลองก้นหลุมก่อนปลูกนะครับก่อนปลูกพืชทุกชนิดหรือเอามาโรยกับพวกวัสดุ ปลูกทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกดินปลูกหรืออ่าปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์ทุกชนิดเอามาโรยก่อนปลูกนะครับหรือหลายคนที่ปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับก็จะใช้โดยวิธีการนะครับ โรยกับผสมกับปุ๋ยนะครับอินทรีย์นะครับคลุกเคล้ากันแล้วก็เอามาโรยตามบริเวณรอบพืชนะครับแต่ถ้าอยากให้ใช้ดีที่สุดนะครับไมคอไรซ่าจะต้องใช้ยังไงนะครับ ก็สำหรับนะครับการใช้เชื้อราไมคอไรซ่านะครับหรือหลายคนเรียกว่าเชื้อราเร่งรากนะครับ จะใช้ยังไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับก็คือนะครับ เชื้อราไมคอไรซ่าวิธีการใช้นะครับหลายคนก็อาจจะใช้เป็นวิธีการคลุก หรือรองก้นหลุมก่อนปลูกหรือปลูกไปแล้วนะครับแต่ ใช้งานที่ดีที่สุดก็คือนะครับพยายามทำให้ เชื้อรานะครับ โดน หรือสัมผัสรากพืชหรือรากต้นทุเรียนของเราให้ได้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะ นะครับทุเรียนนะครับ ถ้าทุเรียนเป็นพืชที่อ่อนไหวต่อรากเราจะมีวิธีใส่ยังไง นะครับ สำหรับการใช้เชื้อราไมคอไรซ่ากับทุเรียนนะครับทางที่ดีที่สุดนะครับถ้าเป็นวิธีที่ผมใช้นะครับผมจะ นำมานะครับผสมกับปุ๋ย อินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ หว่านรอบทรงพุ่มนะครับหรือหว่านให้โดน รากนะครับถ้าเราเห็นรากทุเรียนนะ โดยเฉพาะรากตะขาบหรือรากหากินนะครับเราสามารถโรยได้เลยนะโรยบางๆให้ทั่ว รากและนำดินหรือฟางมากลบบางๆจากนั้นเรารดน้ำเลยนะครับเรารดน้ำไปเลยเราทำแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กหรือต้นใหญ่นะครับเราทำแบบนี้ไปเลยนะครับ ซึ่งนะครับเชื้อราถ้ามันเจริญเติบโตมันแตกสปอร์มันจะเข้าไปอยู่ในบริเวณรากมันมันจะสานออกมาเป็นตะข่ายสีขาวซึ่งหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นราขาวมันเป็นราที่ไม่ดีนะครับราขาว ราดีก็มีไม่ใช่ มีเฉพาะแค่ราที่ไม่ดีนะครับ แล้วนะครับวิธีแล้วนะครับการใช้ไมคอไรซ่ามันมีข้อห้ามอะไรยังไง ใช้แล้วต้องรู้อะไรว่าดินแบบไหนหรือพื้นที่แบบไหนที่ไม่ควรใช้เชื้อราไมคอไรซ่านะครับถึงใช้ไปก็ไม่ได้ผลนะครับผมจะมาบอกนะหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าการใช้ที่ดีที่สุดให้มีประสิทธิภาพที่สุดใช้ยังไงนะครับ การใช้เชื้อราไมคอไรซ่านั้น สามารถใช้ได้ทั้งหมดสองแบบนะไม่ว่าจะเป็นการโรย เชื้อ ไมคอไรซ่าลงไปแล้วก็นำดินมากลบบางๆนะครับหรือนะครับ จะนำมาผสมน้ำนะครับ ผงเชื้อกับน้ำตามอัตราส่วนที่ระบุไว้แล้วแต่ผู้ผลิตนะครับแต่ส่วนมากวิธีที่จะแบบรดน้ำผมไม่เคยเห็นส่วนมากจะมีแต่แบบ วิธีการโรยเลยนะครับ การใช้เชื้อราไมคอไรซ่านะข้อห้ามก็คือนะพื้นที่ที่ไหนที่ห้ามใช้ก็คือนะพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง นะน้ำท่วมขังหรือพื้นที่ไหนที่มี การเผาหญ้าเผาฟางหรือการใช้เชื้อการใช้สารเคมีกำจัดแมลงกำจัดเชื้อราอยู่แล้วไม่สามารถที่จะใช้เชื้อราไมคอไรซ่าได้ถึงใช้ไปก็ไม่ได้ผล นะครับ การใช้เชื้อราไมคอไรซ่า อย่างที่สองนะครับถ้าใช้ในกรณีที่พื้นที่ลุ่มต่ำน้ำขังในกรณีตามภาพแบบนี้นะครับ จะไม่สามารถนะครับ ใช้เชื้อราไมคอไรซ่าได้นะครับเนื่องจาก ไมคอไรซ่านะครับไม่ถูกกันกับพื้นที่ต่ำ น้ำขังแบบนี้นะครับถ้ามีก็ปรับนะครับ จึงจะสามารถใช้ ไมคอไรซ่าได้นะครับ ก็นะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับทุเรียนจะโตดีไม่ดีนะครับอยู่ที่การดูแลรักษานะครับใส่ปุ๋ยนะครับไม่ว่าทั้งจะเป็นใส่ปุ๋ยรดน้ำทั้งปุ๋ยทางดินหรือปุ๋ยทางใบนะครับ ต่อให้ท่านใส่เชื้อรา ไมคอไรซ่าอย่างไรถ้าท่านขาดการดูแลไม่รดน้ำก็ทุเรียนก็ไม่เจริญเติบโตนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับช่องบ่าวไทบ้านทุเรียนมุกดาหาร นะครับฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม